ดูเป็นคุณครูที่โหดร้ายมากก้องตอบคนแรกผิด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 ทำไมมันมีคนตอบมั่วไม่หยุดเลย โอ๊ยทำไมมันฮาจังวะเราคุยกันก่อนก็ได้จะได้ผ่อนคลายนะคะเด็กๆวันนี้เราจะมาทำคาบเรียนคณิตศาสตร์กันนะคะ น้องๆรู้สึกยังไงกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ครับผม
ดีใจครับ
<laughs> ดีใจล่าเริงกันจะจัดอุ๊ยมีคนแจกของคนแจกของคนแจกของ
ของก่อนขอแย่ง
โอ้โห
ของก่อนแย่งของ
น้องสายลุง คุณครูก็ไปแย่งกับเขาด้วยเหรอยังไม่ทันเริ่มก็วุ่นวายกันแล้วเนี่ยเด็กๆทุกคนเดี๋ยวพอคาบเรียนเริ่มแล้วขอความสงบด้วยนะครับลงพีคนะคะลงพีคเปิดไมค์คุยกันในกลุ่มตัวเองด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทำกิจกรรมกลุ่มกันก่อน ทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนยืนรวมๆกันก่อนนะยังไม่ต้องกระจายกลุ่มยืนรวมๆกันเป็น4แถวก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่อนักเรียนก่อนนะคะนักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบนะคะถึงเวลามาเรียนแล้วกิ้งกองกิ้งกองเข้าแถวหน้าโรงเรียนตรงนี้ลูกยืนกัน4แถวไม่ใช่ให้ยืนเป็นแถวหน้ากระดานเป็นการฟอร์มแถวที่วุ่นวายที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานี่นับยังไงก็ไม่เป็น4แถวนะคะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์แค่พี่ไม้นับแถวก็ไม่ใช่4แล้วลูกแถวนี้ยุบครับแถวฝั่งซ้ายยุบไปอยู่แถวตรงฝั่งขวาเริ่มนี้แถวที่1แถวที่2 3 4เนี่ยได้4แถวเนี้ยยืนให้เป็น4แถวเนี่ยมี5แถวตอนนี้เร็วปฏิบัติใครปฏิบัติช้ามันกี่แถววะเนี่ยไอแถวเนี้ยไปต่อแถวเพื่อนสิเนี่ยแถวเนี้ยโอเคคนนี้ด้วยคุณครับคุณจะยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้นี่ใครคะเพื่อนใครไปลากเพื่อนไปเข้าแถวด้วยลูกไอคนข้างหลังนี่ก็ไปเข้าแถวด้วยสิคะเนี่ยไอคนหัวขาวเนี่ยไปเข้าแถวเร็วอ่ะเร็วเร็วถ้ายังเข้าแถวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่ได้เล่นกันนะเนี่ย
พี่มายมีคนใส่ชุดผิดด้วยอ่ะ
ปล่อยเขาไปก่อนลูกเขาคือคนที่ต้องตุยนะครับไหนคนไหนใส่ชุดผิดขอเช็คระเบียบชุดนักเรียนก่อนเลยใครใส่ชุดผิดมีหรือเปล่า <laughs> คนนี้ใส่กางเกงนักเรียนผิดถอยเลยถอยเลยนักเรียนถอยเลยครูจะทำโทษ หมอนี่ <laughs> ไหนต้องโดนเรียบร้อยน้องโอ๊คโบ <laughs> ไม่อ่านคู่มือโรงเรียนก่อนเข้าเรียนนักเรียนทุกคนเดี๋ยวพี่ไมค์ขอเช็คชื่อก่อนนะครับใครที่เช็คชื่อเรียกชื่อแล้วต้องบอกว่ามาครับมาค่ะนะคะคนแรกน้องมินจ๋า
โจค่ะ
น้องกวาง
มาครับมาครับ
หนุนท้อหนุนท้อไม่มาหรอหนุนท้อโดนหักคะแนนนะเนี่ยเดี๋ยวใครมันมาแกล้งมาค่ะแทนหนุนท้อหนุนท้อไม่เปิดไมค์เลย หนุนท้อไม่มาพี่ไมค์หักคะแนน1น้องรัตนพร
หนูพูดแล้วอ่ะพี่ไม้ไม่ฟังหนู
<laughs> เอาเหรอฮัลโหลหนุนท้อว่าไงมาแล้วหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
โอเคเชอร์กิฟเชอร์กิฟหักคะแนนเชอร์กิฟแล้วเข้าปั้น
มาครับ
GS
มา
จุ๊บจิ๊บ
มาค่ะ
เอ้ยจิ๊บเสียงชัดมากน้องตัน
มาครับ
น้องนนท์ มีคนงงว่าใครชื่ออะไรน้องนนท์มาหรือเปล่ามาแล้วอย่าลืมกระโดดด้วยนะคนไหนที่โดนเรียกชื่อแล้วกระโดดด้วยน้องปอน
มาค่ะ
หมายถึงว่าพอเรียกชื่อแล้วค่อยกระโดดนี่ใครกระโดดมั่วเดี๋ยวครูจะตีแล้วนะน้องน้ำฝนน้ำฝนหักคะแนนน้ำฝนไม่ตอบ
มาค่ะ
โอเคปันปัน น้องมิง
มาค่ะ
อีคิว
มาค่ะ
อีฟ
มาค่ะ
เนยจังจ้าเนยจังหักคะแนนน้องเมล น้องเมลหักคะแนนวีว่า
มาครับผมมาครับเปิดไมค์ไม่ทัน
ช้าหักคะแนนวีว่า
มาค่ะ
น้องแม็กเอาน้องแม็กหักคะแนนน้องโก้
มาค่ะ
น้องโก้ทำไมต้องทำเสียงงั้นน้องโอ๊กเอาน้องโอ๊กตายไปแล้วนี่หว่า <laughs> เอามาในฐานะวิญญาณก็ได้ลูกน้องโอ๊กมาเปล่าครับน้องโอ๊กตัดออกโอเคเด็กๆทุกคนอยู่กันเป็นกลุ่มก่อนครับรอบแรกนะคะคุณครูจะให้น้องๆทำเป็นรูปทรงเลขาคณิตทรงสี่เหลี่ยมก่อนนะคะง่ายๆพื้นฐานทำทรงเลขาคณิตก่อนในคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะกลุ่มไหนช้าตุยแน่นอนเพื่อนคนไหนไม่ยอมให้ความร่วมมือนี่ก่อนเลยนี่ก่อนเลย ทำไมกันทำไมไม่ช่วยเพื่อนดูเป็นคุณครูที่โหดร้ายมากทำไมมันตายยากตายเย็นขนาดนี้ กว่าจะตาย ใครหลุด ใครหลุดก็ตุยครับเร็วเรามีกัน4คนเราต้องทำสี่เหลี่ยมได้นะน้องวินทำไมไม่ทำ
สี่เหลี่ยมยังไงเลยเนี่ย
<laughs> โอเคตรงนี้สี่เหลี่ยมแล้วกลุ่มนี้ปิ้งปองกลุ่มนี้ผ่านนะคะกลุ่มนี้ก็ ทำไมอยู่กัน4คนแต่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมโดนไปคนละหมัดโดนไปคนละหมัด ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเลยเป็นก้อนอะไรไม่รู้โอเคกลุ่มนี้เป็นสี่เหลี่ยมปิ้งปองผ่านกลุ่มนี้ล่ะโอเคกลุ่มนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมปิ้งปองผ่านอุ้ยคนนี้ถึงกับเอาไอวอลมาทำให้เป็นสี่เหลี่ยมว่ะฉลาดมากปิ้งปองผ่านโอเคกลุ่มที่ไม่ผ่านนะคะพี่มายจำเป็นที่จะต้องทำโทษด้วยการหักคะแนนกลุ่มนี้ใครจะเป็นคนยอมสละโอเคคนนี้ละกันคนที่ยืนขึ้นมาคนนี้ยอมสละชีวิตตัวเองใช่ไหมกลุ่มนี้ต้องมีคนยอมสละ1คนนะครับพี่มายจะปล่อยให้เขาตายแล้วกันคนไหนที่ล้มแล้วห้ามชุบนะห้ามชุบนะห้ามชุบนะคะพี่มายจะค่อยๆปล่อยให้เขาเลือดลดกันไปเองโอเคต่อไปจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะทำเป็นทรงสามเหลี่ยมสามารถนอนซ้อนกันได้อันนี้รู้สึกว่าคุณครูโหดมาก เฮ้ยอะไรเนี่ยสามเหลี่ยมเป็นพุ่มหญ้าอะไรกันครับเร็วทำเป็นสามเหลี่ยมยังไงดีนอนทับกันได้กลุ่มไหนช้าตุยบอกเลยกลุ่มนี้สามเหลี่ยมยัง <laughs> โอเคกลุ่มนี้สามเหลี่ยมแล้วปิ้งปองผ่านกลุ่มนี้ก็ปิ้งปองผ่านกลุ่มนี้ก็ผ่านนะคะ <laughs> ปิ้งปองผ่านกลุ่มนี้ล่ะ <laughs> ไม่กระตุกอะ กลุ่มนี้กระตุกอะอุ้ยวงบีบเอ้ากลุ่มนี้ยืนขึ้นแล้ว วงบีบแต่มันจริงๆก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีเลย <laughs> น้องอีฟเองเหรอ น้องอีฟเป็นคนที่ตายเมื่อกี้เหรอน่าสงสารมากเลยอ่ะโอ๊ยทำไมมันฮาจังวะในเมื่อทำเป็นเลขาคณิตแล้วค่อนข้างที่จะฆ่ายากมากเลยน้องๆหนังเหนียวมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะทำกันอย่างเร่งรัดนะคะก็คือเราจะหาคนที่คณิตคิดเร็วที่สุดพี่มายจะดูจากใน Discord นะคะว่าใครตอบเร็วที่สุดใครจะตอบก็อย่าลืมกระโดดในเกมด้วยนะคะเดี๋ยวพี่มายจะให้ยืนกันเป็นกลุ่มจะต้องมีตัวแทนกลุ่มนะคะตัวแทนกลุ่มมากลุ่มละ1คนที่คิดว่าน่าจะเอาชัยชนะมาได้ในการตอบคณิตคิดเร็วนี้มายืนข้างหน้าพี่เลยนะคะแล้วบอกด้วยว่าชื่ออะไรกันบ้างตัวแทนกลุ่มด่วนครับนี่คือตัวแทนกลุ่มนะคะมีกี่คน2 3 4 4คนนี้เท่านั้นใช่ไหมพี่มายจะหมดเวลาใน3 2 1โอเคหมดเวลารับแค่นี้ค่ะพอมาเลิกพอคนที่เหลือยืนดูตัวแทนกลุ่มมีใครบ้างตอบกันยังมารวดเร็วมีใครบ้าง
กล้องครับ
มีกล้องมีตันมีใครบ้าง แม็ก
จ๋าค่ะ
วินคุงครับ
วินคุงแล้วใครอีก
ปังปอน
ปังปอนใครอีกครับ เอ็ดดี้โอเคมีใครอีกไหมที่ยังไม่ได้รับรู้พี่ไมค์ถือว่าหมดแล้วนะคะพี่ไมค์จะจำแค่เฉพาะคนที่บอกชื่อพี่ไมค์เมื่อกี้คนไหนตอบต้องกระโดดด้วยแล้วก็ตอบด้วยนะคะพี่ไมค์จะฟังเสียงที่เร็วที่สุด7บวก9ได้เท่าไหร่
2ครับ
กล้องตอบคนแรกผิด <laughs> พี่ไมค์จดชื่อก่อนเลย8บวก9
17ครับ17ครับ
เอ้ยเอาว่ะกล้องโคตรไวทุกคนไม่ทันนะครับ3บวก4
7ครับ
เอ้ยน้องวินพี่ไมค์เห็นน้องวินกระเด้งก่อน7ลบ5
2ครับ
อุ้ยน้องพี่ไมค์เห็นน้องปอนว่ะน้องปอนมันขึ้น พี่ไมค์ดูใน Discord นะ Discord คนไหนขึ้นมันจะแบบเป็นขาวๆขึ้นมา8ลบ3
5ครับ
5ครับ5ครับ5ครับ
กล้องอีกแล้วอุ้ยกล้องโคตรเก่ง9ลบ6
2ครับ
3ครับ3ครับ
น้องตันได้16บวก52
68ครับ
น้องกล้องอีกแล้วอ่ะน้องกล้องเร็วมาก42บวก25
67ครับ
โอ้
น้องกล้องใช้เครื่องคิดเลขใช่ไหมเนี่ย
ไม่ครับตอบสดๆเลยครับ
96บวก32
128ครับ
น้องๆสู้ไม่ได้เลย56ลบ22
42มั้งครับ42
ผิด อ่ะที่เหลือพี่ไม้ให้ใครก็ได้ที่ตอบเร็วที่สุดใครก็ได้เลยพี่ไม้จะดูใน Discord นะคะว่าชื่อใครเด้งขึ้นเร็วเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะทุกคนเลยทุกคนมีสิทธิ์56ลบ22
24ครับ24ครับ
ใครจะตอบบอกชื่อตัวเองก่อนแบบจุ๊บจิ๊บ34อะไรแบบนี้โอเคไหมเอาใหม่89ลบ44
40ครับ
แม็กตอบผิด
กล้อง45ครับกล้อง15
กล้องตอบถูก75ลบ14
51ครับกล้อง
ผิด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  <laughs> กล้องผิด75ลบ14
กล้อง61ครับ
โอเคเอ็ดดี้ได้เอ็ดดี้ได้เอ็ดดี้ถูก2คูณ9
กล้อง18ครับ
กล้องไวว่ะ8คูณ6
กล้อง56ครับกล้อง56
ผิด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 
กล้อง59ครับ
8คูณ6ไม่มีใครตอบถูกเลย8คูณ 6 เออกล้องถูกสักที7คูณ8
48ครับกล้อง 48 กล้อง 48 87 50กล้อง56ครับ
ทำไมมันมีคนตอบมั่วไม่หยุดเลย8คูณ9
กล้อง50 ครับกล้อง81กล้อง81กล้อง 81 รู้ตอน
ผิดกล้องผิดกล้องผิด
เออ
บอกชื่อตัวเองก่อนตอบน้องๆน้องๆไม่บอกชื่อตัวเองก่อนตอบอ่ะ8คูณ9เรียบร้อย แค่นี้ก็พอจะได้ผู้ที่จะเป็นแชมป์แห่งรายการคณิตศาสตร์แล้วนะคะเพราะว่าน้องก้องตอบได้เยอะที่สุดแม้ว่าจะมีตอบผิดนะคะแต่ว่าตอบได้เยอะสุดเลยโอเค ก็เป็นน้องก้องนะคะที่เป็นผู้ชนะของคลาสเรียนคณิตศาสตร์ ดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะบอกคนที่ได้ที่2แล้วก็คนที่ได้ที่3นะคะคนที่ได้ที่1คือน้องก้องใช่ไหมโอเคคนที่ได้ที่2นะคะคือที่2มีทั้งหมด3คนน้องวินน้องตันแล้วก็น้องเอ็ดดี้มีน้องปอนด้วยที่2มีทั้งหมด4คนนะคะส่วนน้องก้องคือเหมาไปเยอะมากน้องๆตอบไม่ทันน้องก้องกันเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กๆเดี๋ยวก็จะมีคลาสเรียนสนุกๆมาให้เล่นอีกนะคะวันนี้ก็ได้คนที่คิดคณิตคิดเร็วไปเก่งที่สุดคือน้องก้องนะคะ